วันนี้คุณนายพอลลี่มาทำอะไรคะ
อ๋อมาดูที่ดินค่ะ คลองแปดรังสิตนครนายกนะคะ วันนี้ วันนี้พอลลี่ยืนอยู่ที่ อ่า คลองแปดนครนายกนะคะ อ่า มาดูที่ดินเนี่ย ทั้งหมดว่างอยู่ประมาณหกแปลงนะคะ อ่า ขนาดสองร้อยตารางวาแปลงที่สี่ทับสองแล้วก็ อ่า สี่ทับสามค่ะ ไอ้แปลงที่ห้าขอโทษทีแปลงที่ห้า สองแปลงนี้จะอยู่ที่ประมาณ อ่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตารางวานะคะ ที่ดินของเราคือสวยมากค่ะบอกตรงตรงนี้เป็นถนน ใช้สาธารณประโยชน์ได้นะคะ สาธารณประโยชน์ ด้านหลังจะเป็นอ่า ติดถนน คอนกรีต นะคะคือ ตรงเนี้ยเป็นพื้นที่สีม่วงสามารถที่จะทำโรงงานได้นะคะ โรงงานโกดังเก็บของอะไรได้พื้นที่ของเราเนี่ยมันจะบอกตรงๆตรงนี้มันจะถ้าว่าเกิดว่าจะมาสร้างบ้านที่พักอาศัยตรงนี้ต้องถมขึ้นมาอีกนิดนะคะ ถมประมาณ น่าจะประมาณเม็ดก็น่าจะได้นะคะ ตรงนี้ แล้วก็ถัดไป มีโซนแปลงหกแปลงเจ็ด แปลงหกแปลงเจ็ดนะคะ ดูดีๆคือพื้นที่ตรงนี้คือจะสวยมาก ทุ่งตอนข้างหน้าตรงนี้ถ้าใครพูดถึงอาจจะทำอะไรนะเขาเรียกอ่าเป็นโฮมสเตย์ก็น่าจะโอเคนะ เหมือนถ้าสร้างบ้านก็สร้างได้ แต่หันหน้ามาทางนี้ ทิวทัศน์ก็จะสวยมากนะคะ ตรงนี้คือแดดร้อนนิดนึงค่ะตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวนะคะ สามารถจองได้นะคะ กด กดลิงก์เบอร์โทร อ่าศูนย์สองอ่าศูนย์เก้าสองสี่หกแปดห้าหนึ่งห้าหนึ่งติดต่อพอลลี่ขายที่ดินได้เลยนะคะ ตรงนี้ด้วยอะค่ะ คือตรงนี้จะร้อนนิดนึงเพราะว่า แดดกำลัง เรียกอะไรอะคือมาถึงก็ประมาณบ่ายสองบ่ายสามแล้วคือแดดแดดโอเคมาก แดดก็พูนตรงนี้หันหน้ามาทางนู้น คือฮวงจุ้ยนะ ถ้าพอลลี่ดูแล้วนะฮวงจุ้ยอ่ะทำเลจะดีมากตรงเนี้ย ต่อไปอนาคตข้างหน้านะ ถ้าซื้อเก็บไว้ให้ลูกหลานน่ะ รับประกันเลย ว่าไม่มีวันขาดทุนแน่นอน เพราะพอลลี่เวลาพอลลี่นำเสนอคือนำเสนอที่มีคุณภาพเท่านั้น ถ้าไม่มีคุณภาพพอลลี่ไม่เสนอค่ะ นะคะ ดูดูดีๆนะ ทุกคน อ่าลูกค้าถ้ามีใครสนใจนะ บอกเลยตรงเนี้ยทำเลดีมาก เชื่อ sense เชื่อ sense เพราะว่าขายที่มาเชื่อ sense sense ตรงนี้โอเคมาก เพราะว่าตรงเนี้ย ดูนะคะ คือตั้งขายตั้งหลายแปลงมากอ่ะเหลือแค่ห้าหกแปลงตรงเนี้ย คือหมดแล้วค่ะ หมดแล้วหมดเลยนะ ไม่ต้องเสียใจ ถ้าอยากจะได้ก็ inbox ทักมาเลยนะคะ อ่าวันนี้หาตากล้อง pan ดูรอบๆหน่อย จะมีตรงนู้นคือบรรยากาศอ่ะดีมาก ฟ้าปลอดโปร่งมากเลยวันเนี้ย บรรยากาศดีมาก